สวัสดีค่ะ นางสาวพรพันธ์ธนูทองค่ะ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ หลังจากที่เราจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราก็ได้ปัญหาความต้องการของเกษตรกรนะคะ ในการ ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อรานะคะ เพราะว่าในพื้นที่ตำบลห้วยโลงเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเชื้อราในข้าวมาก ก็วันนี้พวกเรานะคะก็ จะนำเชื้อแบคทีเรียนะคะ Bacillus Megaterium นะคะ หรือว่า BM เนี่ยไป ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ โดยวันนี้เราจะไปสาธิต แล้วก็ให้คำแนะนำในการใช้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ ตามเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มีอุปกรณ์ อันนี้ก็เป็นเชื้อ BM ที่วันนั้นที่เราบอกว่ามันสามารถฆ่าเชื้อรา ในโรคในข้าวที่เป็นโรคได้นะคะ วันนี้ก็จะมีสาธิตให้ดูนะคะ ก็จะมีสำลี อันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ที่เราใช้ทั่วไปเลย แล้วก็จะมีหลอดนะคะ หลอดอันนี้เอาเป็นหลอดที่มี ซองพลาสติกหุ้มนะคะ แล้วก็มีคนอ ผงปรุงรสอะค่ะ โอเค แล้วก็หัวเชื้อ BM หัวเชื้อ BM นะคะ วิธีการทำ ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ อันนี้น้ำอันนี้มันหกลิตรใช่ไหมคะ เราต้องเอาออกหนึ่งลิตร เพื่อให้เหลือน้ำมาห้าลิตรอะค่ะ ก็กะเอาง่ายๆก็คืออันเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นข้อแรกของถังเนี่ย มันก็จะประมาณหนึ่งเป็นหนึ่งลิตรใช่ค่ะ เราต้องใช้ความร้อนเนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยเราจะสเปรย์แอลกอฮอล์หมดเลยนะคะ ก็มันจะยากแต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกค่ะ พอเราทำชินๆนะ อันนี้คนอเราได้มาใหม่ๆนะคะ ถ้าใครมีกรรไกรหรือมีดคัตเตอร์ก็ได้หรือว่ามีดทำครัวก็ได้แต่เราสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเนาะเราตัดครึ่งมันเลย เนี่ยค่ะนี่นะคะ เราอย่าใช้มือสัมผัสนะคะ เราก็ใส่หัวเชื้อค่ะ หัวเชื้อเนี่ยเราเอียงเลยค่ะ
แกแบ่งกระทะคนละครึ่งกันเดี๋ยวเหลือ
ที่เราต้องใช้เทียนเพราะว่าปกติอะ ทางหลักวิชาการเขาก็ให้ใช้เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ แต่ทีนี้เราเอาบ้านๆนะคะ เราก็จะใช้เทียนเอา ที่เราใช้เทียนนี่เพราะว่าเราหนูจะเจาะปลาย เจาะรูตรงนี้เพื่อใส่สายออกซิเจนใช่ไหมคะ อันนี้เราก็เลยหนูก็เลยใช้กรรไกรหลังจากนั้นเราก็เช็ดแอลกอฮอล์ค่ะ ฉีดแอลกอฮอล์กับ กับตัวสายนะคะ เราสายเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้เราอยากให้สายของเรานะคะ ลงไปถึงน้ำเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาต่อตัวออกซิเจนของเรา ใช้สำลีนิดนึงนะคะ กรองตรงเครื่องออกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องออกซิเจนของเราเนี่ย จะดึงอากาศจากข้างนอกเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้มีเชื้อโรคเข้าไป แล้วก็กรองนิดนึง กรองตรงหัวมันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ หลอดต่อ เนี่ยค่ะ เนี่ย สี่วันค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นสี่วันเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ก็นี่อันนี้สามารถใช้ได้สองถังเป้ค่ะ ก็คือหนึ่งต่อสิบ เราต้องใช้เหมือนปริมาณมาก ถ้าในข้าว ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้หว่านข้าวใช่ไหมคะ เราไป เอาไปแช่ข้าว ก็คือถ้าสมมุติว่าที่นี่เอาโยนลงไปในน้ำแล้วก็ขึ้นมาบ่มใช่ไหมคะ เราก็ผสมน้ำอะค่ะ เอาไอ้เนี่ยลด